5 คนขนาดนี้ จะไม่ไหวได้ยังไง
หลายคนครับวันนี้หลายคน
แล้วท่านมีความรู้สึกไงครับที่มาผมเชียง
วันนี้ ครับรู้สึกขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ โทรปุ๊บติดปั๊บประสานรวมพลได้รวดเร็วก็ ส่วนหนึ่งครับท่านไพโรจน์เองก็
ความเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
ความเป็นหนึ่งเดียวกันหนึ่งเดียวกัน
ท่านไพโรจน์ก็รับงานมาไม่เคยให้ตั้งตัวเลย
ขอบคุณท่านรองเสือนะคะขอบคุณท่านประธานเอค่ะขอบคุณ
ครับสำหรับชุมชนนะฮะถ้างานด่วนงานอะไรก็ติดต่อท่านสทไพโรจน์ศรีพินิจของเรานะครับเดี๋ยว แกเป็นพี่ใหญ่จะได้กระจายงานส่งออกก็ฝากชุมชนนะประสานด้วยตรงนะสทไพโรจน์
นะครับ ฝากเลยครับโทรหาใครได้หมด
ขอบคุณคุณหมอด้วย
เอได้หมดครับ นะรู้สึกยังไง
ขอบคุณคุณหมอด้วยครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณคุณหมอด้วยอันนี้ประธานตำบลแล้วก็ประธานอสมตำบลเรา
ลูกบ้านผมหมู่หนึ่ง
มาดูแลอย่างดี
ครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะ
มุมบิด
ไม่นี่เลยทำเหมือนเดิมนะ45 องศาเลย
เรื่องนี้ให้เลย
พี่โรดระวังที่พัด
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไปครับ
รอด เข้าถอดหางออกก่อน ถอดหัวถอดหางออกก่อน
นิดนึงใช่ไหม
เดี๋ยวเอาน้ำปรุงก่อนแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึง
เดี๋ยวเอาน้ำสองสามปึ๊บ
ครับ ทำเหมือนโรงพยาบาลแม่ก็จะสบายตัว
โอเค
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเนี่ยพอแกขยับมันก็ปวดโอ้ย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอนนะหมอนหมอน
หมอนหมอนหมอน เอาหมอนไหมหมอนไหม
เร็วโอ้ยไม่ล่วงหรอก
ไม่ลงไม่ลงพี่ประคองลง
กลัวกลัวโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยทำไม
เอาพัดลมมา
ร้อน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 เอาโอเค
ที่ร้อนที่ร้อน
ระวัง
ไอ้ที่ร้องนี่เขาร้อน
ไอ้สาย
เดี๋ยวก็ต่อเอง
พัดลมพัดลมเขาร้อนครับเขาร้อน
ไอ้เครื่องนี้สำคัญเนี่ย
ตอนนี้
ครับ
เขาร้อนครับ
ไอ้หนูเอาได้ให้แม่เลย
เอาให้แม่
จะได้เก็บมันจะได้
ว่าจะวาง ออฟ
เราวางข้างล่างก็ได้
เดี๋ยวค่อยแต่งนะเอาแกขึ้นให้ได้เท่านั้น
เอาพัดลมให้แกก่อนพัดลมต้องเย็นอ่ะ นี่ไง
พัดลมมาแล้วแม่
ต่อมากๆระวังนิ้วโดนนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับโชคดี
ขอบคุณมากเนาะ
พอดีเพิ่งนึกได้
เอาพ่นอีกทีหนึ่งไหม พ่นอีกทีหนึ่งไหม เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหสบายเลยทีเนี้ย ไม่ต้อง
063 131 8621
ไปเก๋ไปก่อน ทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ